อุ้ยสายหูใหญ่มากพี่น้องใหญ่ยากเปิดชิปก็มั่วใหญ่ยากเพิ่นสิเปิดไว้จังไดแม่ลูกลูกผู้ท้ายแม่เพิ่นสูง175บวกลบเพราะว่าเพียงหัวผมพี่น้องผม175สูง175ขออนุญาตครับผมแม่ลูกกันนี่เนาะ เปิดไว้จังไหนครับ สองตัวเปิดไว้จังไหน
สองตัว60,000 กว่า 60,000 กว่า
หกเท่าไหร่ครับ
66
66เพิ่นเปิดไว้66แม่สายหูลูกไส้มาบามันแล้วพี่น้องเนาะผู้ดาวลูกไส้แดงจือคืงลูกชายนี่ขนาดลูกชายเพิ่นก็ได้หลายเลยพี่น้องเนาะโอ้ยสวัสดีครับท่านคุณครูมวลชนสเตชันลูกไส้รอแม่ใหญ่พี่น้องโค้งสามบักใหญ่66เพิ่นเปิดไว้ใหญ่อีหลีพี่น้องเป็นวัวใหญ่วันนี้ใหญ่ที่สุดในตลาดมื้อนี้คือตัวนี้แหละพี่น้องเนาะใหญ่ครับน้องพี่น้อง66เพิ่นเปิดไว้เวียดกำลังต่อรอง 66ใหญ่ๆยังสิบ่เหลือเวียดกำลังเสียว 66,000เวียดให้เท่าไหร่บ่ <laughs> โอ้กำลังต่ออยู่เวียดกำลังต่อเพื่อนมีเบอร์โทรบ่สะดวกบ่ครับขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายวัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องเนาะมื้อนี้คึกคักพอสมควรพี่น้องเนาะคึกคัก เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมาซื้อมาขายกันเยอะพี่น้องเนาะงัวกันหลายพี่น้องเนาะเพิ่นได้ซื้อได้ขายกันดีดีพี่น้องเนาะ บรรยากาศสิเป็นยังไงราคางัวสิเป็นยังไงค่อยชมผมสิอาสาพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมออกผ้าสำรวจราคาให้พี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องเนาะ วันนี้คึกคัก ขาวๆใหญ่ๆนี่ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้ขายไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
ขายไป37,000สองตู้
โอ้สองตัว37,000พี่น้องตัวนี้กับตัวนี้ที่พี่น้อง37เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะเป็นงัวสายเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ37นั่นไปน้ำกันพี่น้องเนาะขายให้เวียดไปแล้วพี่น้องเนาะ นี่คือราคางัวเอาไปเบิ่ง ทางนี่พี่น้องเนาะไปเบิ่งงัว น่าจะเป็น งัวบามันใหญ่พี่น้องเนาะวัวโค้งสามบักใหญ่พี่น้องเนาะตัวบักใหญ่ของเพิ่นพี่น้องตัวนี้ ของผู้ใดเนาะพี่น้องมาเบิ่งงัวสายหูบักใหญ่พี่น้องเนาะอุ้ยสายหูใหญ่มากพี่น้องใหญ่ยากเปิดชิปก็มั่วใหญ่ยากเพิ่นสิเปิดไว้จังไดแม่ลูกลูกผู้ท้ายแม่เพิ่นสูง175บวกลบเพราะว่าเพียงหัวผมพี่น้องผม175สูง175ขออนุญาตครับผมแม่ลูกกันนี่เนาะ เปิดไว้จังไหนครับ สองตัวเปิดไว้จังไหน
สองตัว 60,000 กว่า 60,000 กว่า
หกเท่าไหร่ครับ
66
66เพิ่นเปิดไว้66แม่สายหูลูกไส้มาบามันแล้วพี่น้องเนาะผู้ดาวลูกไส้แดงจือคืงลูกชายนี่ขนาดลูกชายเพิ่นก็ได้หลายเลยพี่น้องเนาะโอ้ยสวัสดีครับท่านคุณครูมวลชนสเตชันลูกไส้รอแม่ใหญ่พี่น้องโค้งสามบักใหญ่66เพิ่นเปิดไว้ใหญ่อีหลีพี่น้องเป็นวัวใหญ่วันนี้ใหญ่ที่สุดในตลาดมื้อนี้คือตัวนี้แหละพี่น้องเนาะใหญ่ครับน้องพี่น้อง66เพิ่นเปิดไว้เวียดกำลังต่อรอง 66ใหญ่ๆยังสิบ่เหลือเวียดกำลังเสียว 66,000เวียดให้เท่าไหร่บ่ <laughs> โอ้กำลังต่ออยู่เวียดกำลังต่อเพิ่นมีเบอร์โทรบ่สะดวกบ่ครับขออนุญาต
เบอร์โทร
ครับผม
089
089
7200
7200
171
171งัวมาจากไสครับ
เอาเพื่อเสีย
เครื่องในเนาะอำเภอเครื่องในงัวงามพี่น้องเนาะงัวสายหูเพิ่นลูกแม่ลูกลูกผู้66เพิ่นเปิดไหวพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดงัวใหญ่เปิดคลิปกับงัวใหญ่เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมโอเค ใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะเลี้ยวมาเด่นเลยพี่น้องเด่นในตลาดเลยมื้อนี้เนาะเอามันหมานเด้อท่านผู้มาชน ตัวนี้เพิ่นขายไปตัวเดียวแม่สาวงามนี่ขายไปน่าจะ หมื่นกว่า15,000ได้บ่ตัวนี้เนาะหมื่นเท่าไหร่ครับ 13,000บ่ถึง15,000พี่น้องงัวงามเพิ่นอ่ะ
16,000
โอ้ยตัวนี้มันน่าจะเกือบ2เพิ่นเด้เนาะหัวแต่มาให้6พี่น้องเนาะอันนี้มันโครงสร้างมันดีตัวผู้ใหญ่ตัวนี้เอ้าผู้น้อยตัวนี้พี่น้องโครงสร้างดีเพิ่นมาให้แล้ว 16,000แต่เพิ่นอยากได้หลายกว่านั้นพี่น้องเนาะเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆอ่ะย่างต่อ เพิ่นกำลังมาต่อผู้น้อย ผู้น้อย
ลุงมาเลี้ยงเองนะ
เขาเปิดไว้จักบาทครับ 8,700 บ่พอหมื่นพี่น้องเป็นแม่สาวหน่อยสายเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสร้างเนื้อสร้างหนังตอนนี้มันกำลังจอยซื้อไปอันนี้คือรับประกัน การขาดทุนบ่มีขาดทุนซื้อไปพี่น้องเนาะ บ่รับรองเนาะ ขั้นบ่อ้วนเป็นไปบ่ได้หญ้ากำลังมีเนาะฟางกำลังใหม่รับรองว่าอ้วนแน่นอนตอนนี้เพิ่นขังไว้พี่น้องก็เลยจังสี่เอาไปปล่อยใส่หญ้าใส่เฟืองย่ามเกี่ยวเขาใหม่ๆ 8,700 เพิ่นเปิดไว้รับรองว่าหมื่นความได้กำไรแน่นอน เพิ่นมาจากไส
จากมหาครับ
มหาชนะชัยขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่น้อครับผม
089
089
219
219
7749
7749เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเป็นแม่สาวหน่อย 8,700 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองต่อรองได้จักน้อยเนาะ งัวบ่พอหมื่นผมว่าเป็นตาซื้อพี่น้องเนาะเอ้าผู้ใดอยากเลี้ยงงัวช่วงนี้ฟ้าวซื้อแล้วพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆหมันครับผม ผู้น้อยเขาจักบาทให้ลูก ขออนุญาตผู้น้อยเขาจักบาทเปิดไว้ 12,000 12,000เพิ่นเปิดไว้สายรอเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นผู้น้อยสายรอโตแดงๆเลย12เพิ่นเปิดไว้เป็นผู้น้อยนี่พี่น้องเนาะเป็นผู้น้อยตั้นๆแขนๆงัวแขนนี่ซ้ำนี่พี่น้องเนาะเขาเปิดไว้ให้ต่อรอง อ่ะเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นราคาเปิดไว้ สะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูก โอ้เพิ่นบ่สะดวกให้เบอร์โทรเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับผมเป็นสายเลี่ยงสายขุนเพิ่นพี่น้องเนาะมันหมาเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะยางมาทางพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางพี่นี่ เป็นสายเลี่ยงสายเหนือสายขุนได้ทุกสายทางพี่น้องเนาะ ได้มาหลายบ่ลูกมื้อนี้ บ่ได้หลายได้2ตัวนี่แหล้วเนาะเปิดไว้จังได โอ้4ตัว1 2นี่บ่
งวดเถิกอีกสอง
โอ้งวดเถิงอีก2โอ้อยู่พุ่นอ่ะ คู่นี้เปิดไว้จังไดหรือ
35,000
35เป็นคู่เลยพี่น้องเป็นคู่แม่สาว2ตัวตัวหนึ่งสีแดงตัวหนึ่งสีนวลแหละพี่น้องเนาะแดงนวล35เพิ่นเปิดไว้กระตุกตัวละหมื่นกว่าเด้พี่น้องตัวละ 17,500 แต่ว่าเป็นงัวแม่สาวสูงอยู่ประมาณ145บวกลบเป็นแม่สาวเด้พี่น้องตัวนี้สีดีต้นตัวดีตัวนั้นสีนวลๆน่าจะโอ้ตัวนั้นน่าได้รุ่นพี่น้องเนาะพร้อมผสมทั้ง2ตัวพี่น้องเนาะ พร้อมผสมทั้ง2ตัวตัวละ 17,500 พี่น้อง2ตัวนี่2ตัว35พี่น้องเนาะอันนี้คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากอำนาจเจริญ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
062
062
176
176
5525
เท่าไหร่ก็ลูก
5525
5525เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจอันนี้เอาไปต่อยอดได้เป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้สายพันธุ์ได้พร้อมผสมทั้ง2ตัว35เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองมันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผมนี่คืองัวเลี้ยงเพิ่นมาเบิ่งผู้น้อยเพิ่นทางพี่น้องเนาะ ตัวนี้เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องผู้น้อยนี่เบอร์เดียวกัน คู่นี้เท่าไหร่ลูก
24,000กับ18,000ครับห้อง
ตัวนั้น24เนาะตัวนั้น24ตัวนี้18เพิ่นห้องไว้ให้ต่อรองโอ้พี่น้องตัวนี้ รอคักต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะ24,000นี่สุดยอดเลยพี่น้องเนาะอันนั้นต้นโตหนาตึ๊ดละพี่น้องเนาะตัวนี้เอาไปสร้างอีกเท่านึงเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังตัวนี้คือ18บ่ถึง2พี่น้องเนาะแต่ว่าอายุได้โครงสร้างได้ยั่งแต่เนื้อแต่หนังเอามาเพิ่มเติมเป็นสายเนื้อสายขุนเอาไปขุนต่อยอดเขาข้อขุนตัวนั้นได้แล้วพี่น้องเนาะต่อยอดได้เลย อ่ะเพิ่นมาจากอำนาจเด้เนาะ อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
062
062
357
357
8870 ครับ 70
8870เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้เพิ่นมานำกันอ่ะสองคนอ่ะ ลืมซื้อเพิ่นห้อยตีกับห้อยหยังห้อยหยังก่อน <laughs> ลืม
ห้อยจอนครับ
โอ้จอนกับตีห้อยตีวันมาว่าซั่นห้อยจอนห้อยตีเพิ่นมานำกันพี่น้องบ่ โอ้บ่โอเคเพิ่นมานำกันเอามันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้บรรยากาศการซื้อการขายมาทางพญามีปิดคลิปกับทางพญามีเพิ่นพี่น้องเนาะ มาเบิ่งทางพี่น้องเนาะอ่ะ โอ้สายเท่าๆเพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นได้ขายแล้วบ่พี่น้องนี่ ตันขนาดต้นโตตันครับพี่น้องเนาะ สายเท่าเพิ่น ต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองบ่ โอ้เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกแต่ว่าตันครับพี่น้องเนาะมาหาใหญ่มี มาปิดคลิปครับพอมีสวัสดีครับมื้อนี้มาฮอดตาเสาตาเสี่ยว <laughs> ได้มาจากตัวโอ้สวยๆก็มา โอ้ยสวยๆพี่น้อง285สวยๆพี่น้องเนาะ285แม่ลูกเด้อพี่น้องลูกแม่นั่นแม่เพิ่นพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่โค้งสร้างท้ายสูง150บวกลบนี่ลูกสาวเพิ่นแดงซึ่งคืง285เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะสายเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้องเนาะ
เอาไปเลี้ยงแน่นี่
นี่แม่โค้งเท่าใดบาดนี้
ขายลูกออกไปแล้วนี่
เท่าใดนี่
15,000ครับ
15เนาะแม่แยกลูก15อันนี้คือแม่แยกลูกของหอยมีเพิ่นพี่น้องตัวมีอันนั้นเท่าใดบาทตัว
ตัวนั้น16,500ครับ
16,500ห้วย ตัวนี้สดๆอยู่เนาะ 16,500 ก็แยกลูกมาคือกันสดๆอยู่พี่น้องเนาะ 16,500 เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้คือกันทุกตัวอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
08
08
547
547
573
573
14ครับอาจารย์
14พอมีอาจสามารถโทรมาย่ามใดติดย่ามนั่นเพิ่นว่า
ผม
บ่มีปฏิเสธ285แม่ลูกลูกแม่ลูกแดงจึงคือพี่น้องเนาะนั่นแม่เพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงามๆ16 18เนาะโอเค ทบทวนเบอร์โทรอีกทีนึง08 547 573 14พ่อมีอาจสามารถขอบคุณหลายๆมันครับผมนี่มาปิดคลิปกับงัวพ่อมีเพิ่นพี่น้องน้องงาม อ่ะว่าสิปิดคลิปมาเบิ่งงัว พ่อน้อยได้จังได๋มา
โอ้ยได้หัวหน่อยมา
เปิดจังได
เปิดหมื่น
หมื่นกับเท่าไหร่
เอ็ด
11,000พี่น้อง 11,000 เด้อพี่น้องของงัวพ่อน้อยเฮาได้มา จากบันเดิดเฮา ต้นโตเนื้อหนังสีสันแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะท้ายสูงอยู่หน่อยๆเป็นงัวแม่สาวหน่อย ราคาเบาๆนาเอาไปเลี้ยงนาเอาไปต่อยอดพี่น้อง11เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองต่อรองได้จังหน่อยเนาะพ่อน้อยเนาะต่อรองได้นิดนึงเพิ่นว่าอย่าต่อหลายมันถือแล้วได้มาตัวเดียวซะบ่
ไปเบิดแล้วด้วย
โอ้ขายเบิดแล้วหมานคักเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
086
086
85
85
711
711เด้อพี่น้อง
8 87อีก
โอ้87อีกห้วยเอาไหมกันนะ อุ้ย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 
086
086
85
85
711
8 711
87
87นำถ่ายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองมันๆบ่หน่อยขอบคุณหลายๆครับผม รถเข้ามาพี่น้องเลยเปล่าเนาะรถเข้ามารถเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่สาวเพื่อทางพี่น้องเนาะรถใหญ่เข้ามารถใหญ่เข้ามา หัวกลุ่มนี่3ตัวเป็นตา ต่อรองเพิ่นเป็นตาเอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง ราคาสิประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังผูกไว้ รอรถพี่น้องเนาะ รถกำลังเข้ามา รถกำลังเข้ามาพี่น้องเนาะ สามแม่สาว เพิ่นมาน้ำกันบ่เพิ่นเปิดไว้จังได แม่สาวนี่เปิดจังไดครับ
โอ้ยมันบ่ได้ขายดอกหัวหน้า
เพิ่นว่าสะดวกเอาว่าเป็นหยังครับผมเพิ่นว่าเพิ่นบ่เปิดราคาโอ้ 16,500 เพิ่นเปิดราคาไว้ 16,500 ท้ายสูงอยู่ประมาณ145บวกลบมาเบิ่งเจ้ายาวตัวนี้เปิดจังไดครับผม วัวหูราคาเลย โอ้เพิ่นฝากไว้ว่าหูราคาว่าซั่นเพิ่นว่าอ่ะ
เต็มที่
สู้ๆคุณครูมวลชนสเตชัน
ยังไม่ใกล้ลูกสาว
โอเค
ยังไม่ใกล้ลูกสาว
โอ้ยท้ายน้ำบ่
ถ้าได้ลูกสาวเลยเหรอ
โอเค ห้อยต่ออยู่ทางพุ่นอ่ะห้อยโอม
ลูกสาวหันหน้ามา
เพิ่นจะเอาออกปก <laughs> โอเค ออกปกแล้วเวิร์กคักเด้เอาลูกสาวไปออกปกเวิร์กคักของเพิ่น <laughs> โอเค อย่างต่อ เหลือสองสบโอ้ตัวนึงตัวเดียวนึกว่าเหลือสอง ย่างมาทางพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย สายพัฒนาเพิ่น รถกำลังเข้ามารถกำลังสวนเข้ามาพี่น้องเนาะรถกำลังสวนเข้ามา ย่างมาทางพี่น้องเนาะรถกำลังสวนเข้ามา แม่แยกลูกเป็นสายพัฒนาเพิ่น รถ ขางัวเอามาได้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  ได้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  เปิดไว้จะไหนคู่นี่
โอ้ย27แม่อัด
ห้วย
อ๋อแม่ลูกมันเป็นแม่ลูก
โอ้แม่ลูก ว่าสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะเตาอยากโอ้ย สองโคมตัวนี้โอ้สองโคมตัวหนึ่งลูกผู้ตัวหนึ่งลูก แม่ได้อพี่น้องโคมลูกแม่จังใดก่อน
ผมลูกแม่ว่าอยากเป็น27
27 27ได้อพี่น้องนี่แม่เพิ่นนี่ลูกเพิ่นลูกเธอเท่าไรบัดนี้17โอ้แต่ว่าแม่เพิ่นพี่น้องอันนี้คืองัวขาดน้ำเลี้ยงนี่พี่น้องเอาไปเติมเต็มเอา27กับ17ได้อพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงามนี่พี่น้องเนาะบ่ธรรมดาเป็นงัวสามดาว <laughs> อีหล่าโดนรังแก <laughs> โอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้เนี่ย
087
087
8702
8702
409
109บ่โอ้409เด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆมันครับผมอีหล่ามึงหานี่โดนรังแกอ่ะอย่างต่อพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายวัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมาแล้วบ่ห้อยลัก อ่ะ เช้าวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิ้นกันสวัสดีครับ